ไดไ้แค่เป่าสกปรกคนหนึ่งเดี๋ยวเราก็จะเลือกคนใหม่ที่ดีกว่าให้เจ้าส่งไปอยู่กับเจ้าที่ตำหนักเขาไม่ใช่เป่าเขาคือคนในครอบครัวของหม่อมฉันน้องหญิงเจ้าคือพระสนมของฝ่าบาทเขาในครอบครัวของเจ้ามีเพียงฝ่าบาทเจ้าจะมากอดศพของขันทีเช่นนี้ได้อย่างไรปล่อยเขาอาซุนลีเตอ๋อเฉวียนเอาศพ <hoof> บ่าผู้นั้นออกไปเดี๋ยวนี้อ,อ,อพวกเจ้าห้ามแตะต้องเขาพวกเจ้า อาซุนอาซุน for for for. อาซุนอาซุนอย่ามาแตะต้ององฉันร้องไปเรายอมรับว่าเราทำเองเป็นถึงพระสนมทำเช่นนี้ได้อย่างไรฝ่าบาท นี่เป็นครั้งแรกที่พระองค์ลงโทษหม่อมฉันเช่นนั้นหม่อมฉันแท้จริงทุกสิ่งคือภาพลวงตาข้างโง่เขาาเองที่ไม่ฟังคำของท่านพ่อและท่านพี่ไว้เลยแม้แต่น้อยขอพระไทยเพคะสืยหลัง อะไรไปไม่มีอะไรขอบพระทยัยเสื้อหลังที่ปกป้องหลี่เอ,อ๋อเสื้อหลังชอบที่สุดคือขนมเก่าโบลอยออหลี่เอ๋อจะถวายเดี๋ยวนี้ฉ่นงเป็นของโปรดที่ดียิ่งนะพระส,สนมอาการของพระองค์สุกหนักยิ่งกว่าปีก่อนไม่ทราบพระสนมสวยสิ่งใดที่ขาาต่ออสถรักษาหรือไม่สิ่งที่ขาดฤทธิ์กันเหรออาหารก็ไม่ได้ผิดแปลกจากเดิม แต่ไม่นานมานี้ฝ้าบาสทรงให้หลีกล่กงกงนำยาห้ามคันมาถวายเรื่องนี้ขหมอไม่กล้าพูดจามาก<อ>ไปแต่ร่างกายของพระสนมก็ใกล้ถึงที่จำกัดแล้วยาห้ามคันเหรอพระสนมฝ่าบาททรงทโดยไร้เจตนาเมื่อตัวจริงกลับมาแล้วเขาเกรงว่าข้าอยู่ต่อไปก็จะทําให้รบตาจะไร้เจตนาได้อย่างไรกันหมอลงหลิวไม่มีวิธีรักษาเลยหรือไอ ปีนี้ควันซีห้สมบัณฑกรรมมาเป็นเห็ดหลินจือดำหนึ่งดอกหากใช้ทงยาอาจช่วยให้พระสนมมีอาย,อยุขายไปได้บ้างพระสนม<อ>แล้วาทูลฝ่าบาทให้พระราทานเห็นหลินจือต้นนั้น<ต>ทำไคะเห็ดหลินจือนั่นได้หนประสง์ได้รับพระราชทาน<อ>แก่บผู้กอมนัาตำหนักเสียนชิงแค่ยืดอายุไปได้เพียงเล็กน้อยท่านลุงหลิวหากข้ามไม่ใช้เห็ดหลินจือนั่นข้าจะอยู่ได้อีกกี่วันงั้นเหรอมากสุดครึ่งปีพระสนมโปรดวางใจกระหม่อมจะไม่ไปบาดแน่ท่านลุงหลิวเรื่องข้าป่วยห้ามบอกผู้ใดเด็ดขาดฝ่าบาทก็ห้าม ข้าไม่อยากให้ใครดูแคลนข้าพระสนมโปรดวางใจระหมงจะไม่ปรีปากแน่พระสนมข้าจะต้องช่วยท่านให้ได้บัดนี้ฝ่าบาททุกสิ่งลุ้นมอบให้คุณหนูเจ้าพระราชทานสิ่งของไปนับสิบขีดส่วนพระสนมตำหนักอี้คุณเียกว่าคงสิ้นวาสนาแล้วนางเปนตัวแทนคุณหนูเจ้าจึงได้ตำแหน่งนี้มาทั้งหมดก็เพราะรูปโฉมนางฝ่าบาทระแวงบิดานางท้ายขคนอุยยาครานี้พูดอะไรกันระวังปากเจ้าให้ดีเออ พระสนมท่านขันฝักรวมพระคลังส่งของมาให้พี่คะขนมแพนนมพีมม่งโปรดปลานยังมีสักกลุมขนจิ้งจอกเอช้ชายใหญ่ราชสัตว์เองเพื่อพระสนม<อ>กทรงส่มต้องงนยามมากพวกเขายัายางเห็นข้าเป็นเด็กสินะอืมอาซุนเรรีบตามเขามากินขนมนมแพทเถอะเช้านี้ดูเหมือนยังไม่เห็นเขาเลยเอเอเจ้ามาขอขามาเหรอขอรับขอขนมโปรดเมตตาอมอบเห็ดลินจืดดำข้าร้อยยอมทำทุกอยา่างเพื่อทดแทนบุญคุณพูดจาโอหัง แค่เบาวอย่างเจ้าจะตับแทนคุณหนูได้หรือเจ้าต้องการเห็นหลินจือไปท<ข>ำไมาคือที่บ้าข้าน้อยพี่สาวมบวยหนะักต้องใช้เห็ดน,นี้ปรุงยาเจ้ายังมีจิตกตันญ<อ>ูอยู่บ้างหลายปีนี้เสื้อหลังมอบของนำค่าให้ข้ามากมายเห็นหลินจือสำหรับข้าหาใช่สิ่งนำค่าแต่ข้าจำได้ว่าเจ้าบบาต่ำต้อยเคยล่วงเกินข้าข้าน้อยผิดไปแล้วเป็นความผิดข้าน้อยข้าน้อยต่ำต้อย พอสมจะลงโทษอย่างไรก็ได้ข้าเป็นผู้มีเมตตาไม่ชอบใช้วิธีรุนแรงหรือลงโทษใครเท่าไหร่เช่นนั้นเจ้าจงคลานเป็นเหมือนสุนัขลีบคราบโคลนใต้รองเท้าข้าใสะอาดดีมะออยังชักช้าย <c oughs> เห็นหลิงจือนี่เจ้าอยากออได้ไหมได้ข้ารอยทำ <c oughs> <c oughs> อาซุนข้ากลับลืมไปเห็ดหลินจือนั้นข้าต้มทำยาแล้วบัดนี้มันอยู่ในท้องของข้า ข้าสนทำไมถึงเสด็จมาสังยังไม่หายอย่าต้องลงเลยพยะค่ะให้เจ้ามาเขาบอกแล้วว่าสิ่งนั้นเขาไม่ต้องการนางกลั่นแกล้งเจ้าอย่างไรข้าจะชดเชยแทนเจ้าฝ่าบาทเสด็จมีเรื่องอนใดทูลฝ่าบาทถ้าสนมลีถูกลดตำหน่งรู้สึกขับแค้นให้บาทผู้นี้มาล่วงเกินคุณหนูเหลือเจ้าบาดเจ็บซื่อหลางเขาไม่รู้ว่าตัวเองผิดสิ่งใดพวกนางถึงเหยียดหยามข้าครั้งแล้วครั้งเล่าไม่ใช่พยะค่ะ นี่เป็นเกี่ยวกับพระสนมพวกนางยังมีให้คุณหนูแล้ว<อ>ของที่ฝ่าบาทมอบให้กับพระสนมหลีด้วยข้าไม่มีเห็นหลินจืออซุนพอเธออูหยาทังหลีดูบาว<อ>ที่เจ้าสังสอนสิโอหังเหมือนเจ้าไม่มีผิดวดดีนักอย่างไรเจ้าก็เป็นบุตรีขุนนางแปดธงเหตุใดถึงได้ตื้นเขินนักแค่เหตุหลินจือก็ยังใจแยกหม่อมฉันอุปรงเบาไม่ดีหม่อมฉันยอมอยู่แต่ในตำหนักไร่ตรองความผิดอซุนไปกันเถอะตายจริง พราะว่าเขามาวุ่นวายโรคลมหนาวของคุณหนูคงกำเริบอีกแล้วไม่เป็นไรข้าพอทนได้อุยาทั้งลีถอดเสื้อคลุมของเจ้าเอาให้ลีเอ๋ทำไมกันเสื้อคลุมนี้พี่ชายหม่อมฉล่าสัตว์มาให้พี่ชายเจ้าใต้ล่านี้เป็นของเจ้าหรือทุกสิ่งในใต้ล่านี้เป็นของเราของที่เราประทานให้เจ้าถึงจะถือว่าเป็นของเจ้าถอดเสื้อคลุมนั้นเสียถอดออกเหตุใดจึงสู้ผอมไป ทุกสิ่งในไตล่าทรงอยากให้ผู้ใดก็ย่อมได้แต่ว่าของสิ่งนี้พี่ชายหม่อมฉันมอบให้ผู้ใดก็ไม่มีสิทธิ์เอาไปเดี๋ยวก่อนน้องหญิงหลี่ผินร่างกายเข้าบอบบางมาหลายปีเทียบกับชาวไซเปรย์ที่ร่างกายแข็งแรงไม่ได้เธอเสียว่าสงสารข้ายกเสื้อคลุมนี้ให้ข้าเถิดเจ้าว่าข้าจะแย่งได้ไหมเช่นนั้นก็วัดกันด้วยฝีมืออออหลีเอ๋อ ฟาบาพูดอย่าทำเช่นนี้ฟาบาช่วยบอกฉันด้วยช่วยด้วยสิล่ะฟาบาฟาบาสนุบเข้ามาแล้วคุณหนุ่มไม่เป็นไรนะสุดหล้วหลี่เอ๋อโดนเหลือเกินพระสนมไม่เป็นไรแล้วพระสนมอาสุนอยู่นี่ เสือหลังหม่อมฉันเป็นแค่ขอยืมเสื้อคลุมของน้องหญิงคาดไม่ถึงเลยว่านางคิดจะผลักหม่อมฉันไปสู่ความตายพระสนมรีผินตอนนั้นพ<อ>ักต่อไปแล้วผลักคุณหนูของหม่อมฉันลงไปในภายหน้าไม่แน่ว่านางจะไม่คิดฆ่าผู้อื่นในวังอีกอูยาทั้งลีเจ้า<อ>หม่อมฉันไม่ได้ผลักนางหากรู้แต่แรกว่าอย่างใดก็ต้องตายหม่อมฉันตายไปตั้งแต่ตอนถูกขบจับตัวซะยังดีกว่าเอ,อย่าได้พูดจาเธอเจอ้อวันนี้เราต้องให้คําตอบแก่เจ้าได้แน่ เจ้ายนญญายามไถึงกับคิดฆ่าคนได้ด้วยหรือเจ้ากล้าทำเช่นนั้นหรือาาตาบาตาบอดใจมืดถึงกับจะใส่ร้ายหม่อมฉันโยนความผิดทุกอย่างให้หม่อมฉ<ด>ันนั่นเหรอทั้งลีหยาบคายนักดูท่าก่อนหน้านี้เราจะตามใจเจ้ามากเกินไป <G ül üyor> ต้องเป็นพระเจ้าบาวฉันตมพูดนี <G ül üyor> ้ยงเจ้าทุกวันจนเจ้ากลายเป็นคนไร้ขอบเขตเช่นนี้ทหารจะบาวพูดนี้ไปเดียวนี้นเจ้าคิดจะทำอะไรนะปล่อยอาซุนดูนี้นะอาซุนอาซุนอาซุน ประกาศผ้าโชวการขันทีนับว่าอสุนไม่ครบในระเบียบทำเลียนบ่าวกล้าล่วงเกินนายก่อความวุ่นวายในตำหนักลงโทษฝนสาดเหมยหัวประหารขันทีอย่าแต่ต้องเขาเด็ดขาดผู้ใหญกล้าพ่อจะปล่อยเขาเดี๋ยวนี้นะพัสนมอสุนอสุนฝ่าบาทโปรดเล่าไห้อสุนด้วยเถิดเพคะอสุนพ่อจะปล่อยเขาเดี๋ยวนี้นะ หม่อมฉันขอร้องฟาบาสขอฟาบาสช่งเล่าเวนสส้นอซุนด้วยเถิดเพคะอซุนยังไม่ทันเข้าไหวสวมกวนเลยเจ้าคลุมหม่อมฉันไม่เอาแล้วได้โปรดวเราเว้นกัาเิอเพคะส,สนุกสนุกขวางอซุนไม่กลัวพเพค่ะอาซุนฟาบาสขอร้องฟาบาทเถิดเพคะอซุนตั้งแต่เล็กเติบโตมากับหม่อมฉันจากแหวนใสไปมาจนถึงวังกรห้ามหม่อมฉันเห็นเขาเป็นน้องแท้ๆฟาบาสฟาบาส ฉันหลังบองฉันห่วยเหลือเกิน <c oughs> หนาวยิ่งนะักบองฉันขอร้องเรจาจะพาเจ้าไปพบปอ๋อหลู <c oughs> ขอร้องป้าบาด <c oughs> ป้าบาด